สวัสดีครับ ก็ ไม่ได้มา พูดคุยนานละ พอดีวันนี้ก็ เข้าไปอ่านในกลุ่มเพื่อนๆ กลุ่มแพนิค กลุ่มโรคกรดไหลย้อน ก็เจอคำถามแบบว่า มีใครความดันสูงไหมอะไรเงี้ยแล้วก็หน้ามืด เหมือนแบบว่าเปลี่ยนอิริยาบถของเราอะแล้วแบบว่าเหมือนจะวูบเหมือนจะหน้ามืดอะอ่ะผมก็เจอคำถามประมาณนี้ เนาะผมก็เลยแบบอยากจะเอามาแบ่งปันจากประสบการณ์ผม อ่ะก็เลยอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ครั้งแรก ที่ผมไปหาหมอ คือตอนตรวจวัดความดัน ครั้งแรกเลยคือ เลขข้างบนถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะ ร้อยเก้าสิบนี่แหละร้อยเก้าสิบกว่าๆครับผม แล้วก็เลขล่างก็ ร้อยสิบได้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็หัวใจเต้นเนี่ย ร้อยกว่าเหมือนกัน ร้อยห้าร้อยหกเหมือนกันก็คือตอนนั้นมันก็สั่นๆนะคือแบบกระทั่งกรดไหลย้อนทั้งแพนิคก็คือไม่รู้จักโรคแพนิคตอนนั้นนะ ก็คือแบบคิดว่าตัวเองเป็นกรดไหลย้อนอย่างเดียวก็คือไม่ได้สนใจแบบคือแบบเฮ้ยเราเป็นอะไรพยาบาลก็พาไปตรวจซ้ำอีกนะไปตรวจไอ้แบบจากตรวจแบบเครื่องแบบธรรมดาแล้วก็พาลากเราเข้าไปห้องที่แบบเขาตรวจแบบละเอียดอะครับผมไปตรวจความดันให้ละเอียดอีกทีนึงก็ได้เท่าเดิมแล้วสูงกว่าเดิมอีกอ่ะสองร้อยบวกเลยทีนี้ข้างบนคือแบบด้วยความตื่นเต้นด้วยความกลัวครับผมเฮ้ยเราเป็นอะไร พยาบาลมองหน้าแปลกๆผมก็ยิ่งแบบยิ่งยิ่งกลัวเฮ้ยเราเป็นอะไรอะไรเงี้ย ก็ พอได้หาหมอหาอะไรเสร็จหมอก็ก็ ดูประวัตินะว่าเฮ้ยเราไม่เคยมีประวัติความดันมาก่อนนี่อะไรแบบเนี้ยก็คือเขาก็เหมือนสรุปไม่ได้ว่าเป็นอะไรก็เหมือนแบบ ให้ยาลดกรดเหมือนเดิมเพราะดูจากประวัติเรากินยาลดกรดก็แค่นั้นเองไง ลดกรด ปรับลำไส้ ยาน้ำ ยาสีขาวอ่ะ แอร์เอ็กซ์ เงี้ยผมได้อยู่เงี้ย เออได้จนเต็มบ้านนะก็คือ เอามางั้นแหละไม่ไม่ได้กินหรอกแรกๆกินอยู่หลังๆไม่กินอ่ะ แล้ว ไอ้ความดันเนี่ยผมก็กังวลมากเลยเฮ้ยเราเป็นอะไร เราต้องกินยาความดันหรือเปล่าอะไรเงี้ยกลับไปหาหมออีกนะก็คือแบบไปให้หมออายุรกรรมที่เก่งๆอยู่ที่โรงพยาบาลที่ผมแบบ ดูแลเฮ้ยดูที่ผมรักษาครับผม หมอท่านนี้ก็บอก มันไม่น่าจะใช่นะแบบแต่แต่คือแบบไม่มีใครพูดถึงโรคแพนิคเลยนะไม่มีใครแบบเอ่ยถึงแบบเกี่ยวกับด้านจิตเวชอะไรเลยนะก็คือ ผมก็ไม่ได้สนใจอีกเออมันเกี่ยวกับกรดไหลย้อนนี่แหละอะไรอย่างเงี้ย อ่ะก็คือปล่อยมันไปก็ค่อยๆรักษากรดไหลย้อนคุมอาหารคุมอาหารไป ความดันมันก็เริ่มลดลงลดลงเพราะเพราะว่าอาการกรดไหลย้อนมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นของผมความดันก่อนจะลดก็เกือบเป็นปีนะคือผมไม่รู้เลยว่ามันอันตรายขนาดไหนว่าความดันเราสูงขนาดนั้นแล้วแบบทำให้เส้นเลือดสมองเราอาจจะแตกได้หรืออะไรได้ก็คือจริงๆแล้วแบบ มันเหมือนเป็นภาวะเราตื่นตระหนกมากกว่าในช่วงที่มันดันขึ้นถึงสูงอะเหมือนเราเครียดอะครับผมเหมือนแบบ เหมือนเราเครียดไม่รู้ตัวเนาะโรคแพนิคจะเป็นอย่างนี้ว่าเรากังวลไม่รู้ตัวไงแต่เราอะที่เป็นอยู่เราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไร อ่า มันเป็นที่มาของผมที่ทำไมผมไม่กินยาแพนิค แล้วผมหาย <laughs> ก็คือผมไม่รู้ว่าผมเป็นแพนิคถ้าเกิดชั่วโมงนั้นที่ผมมีอาการมากมายขนาดนั้น ถ้าเกิดผมรู้ว่าผมเป็นแพนิคผมคงกินยาแพนิคแหละอย่างน้อยๆก็ช่วยทุเลาหน่อยแต่ผมฝืนไงผมอดทนผมแบบ แบบยังไงต่อต้านกับมันนะจนแบบอ๋อเราต้องแบบอย่างนี้ไม่สนใจไม่ใส่ใจมันแบบเหมือนเหมือนได้รู้เหมือนได้เรียนรู้การรักษาด้วยตัวเองแล้วก็ไม่กินยาแล้วก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยเออผมก็บอกว่าผมแบบโหผ่านมาได้ยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็ อีกคำถามเนาะที่แบบเชื่อมมาแบบเหมือนแบบลุกขึ้นแล้วเปลี่ยนอิริยาบถหน้ามืดเป็นครับผมผมเป็นก็คือเวลาเปลี่ยนอิริยาบถปั๊บมันเหมือนมันจะเซเซล้มๆอ่ะเหมือนหน้ามืดๆเหมือนเหมือนเลือด แบบบางคนบอกว่าเลือดเลือดในสมองแบบอะไรนะเลือดหล่อเลี้ยงสมองไม่เพียงพอสารอาหารในเลือดน้อยหรือว่าเลือดเราน้อยเอออะไรอย่างเงี้ย แต่ที่แปลกใจนะ ผมตรวจเลือดนะไม่ต่ำกว่ายี่สิบรอบ เพราะตัวหมอตรวจประจำไปรอบไหนเจาะรอบไหนเจาะแล้วนัดมาตรวจต่างหากอีกหาไทรอยด์หาหาต่างๆอ่ะ ก็คือเจาะตลอดเลือดปกติตลอด ผมเลย ข้องใจกับ คำพูดนี้มากเลยนะว่า เลือดน้อยอะไรแบบเนี้ย สารอาหารเลือดน้อยเนี่ยคือแบบเฮ้ย มันเป็นจริงๆเหรอว่าอะไรแบบเนี้ย คือทำไมตอนนั้นเราตรวจมันไม่เจออะไรทำไมเลือดเราปกตินับค่าเลือดเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดง เลือดผมปกติหมดนะอ่ะผมก็คิดว่าแบบผมอ่านเจอแต่ก่อนผมคิดว่าเฮ้ยเลือดเราน้อยจริงเหรอวะไปหายามากินเพิ่มเลือดอะไรดีกว่ากังวลไปหมดอ่ะสรุปแล้ว ตรวจเลือดปกติผมก็เออไม่เป็นไรวะตรวจรอบใหม่ก็ปกติเอ้าหมอก็งงๆอ่ะ ผลสุดท้ายมันก็ปล่อยมันไปเลยอ่ะ ผมก็เลยมานั่งคิดถึงคำพูดหรือว่าหลายๆคนหรือว่าแบบเจอหลายๆข้อความแบบพอมีอาการนี้ปั๊บเลือดน้อยกินอาหารไม่เพียงพอ ผมอยากจะบอกนะ ขนาดตัวผมตอนผมกินได้แล้วนะแบบกินได้ทุกอย่างกินแบบหลายๆอย่างระบบแบบกลับมาอ้วนกลับมาอ้วนแล้วผมยังมีอาการแบบนี้เลยแบบเหมือนวูบๆเหมือนอะไรแบบเฮ้ยเหมือนเราแบบเป็นหลอดเลือดในสมองวะพอไปตรวจอะไรมันก็ไม่มีอะไรมันก็ปกติแต่ความดันก็อ้าวเริ่มกลับมาดีขึ้นความดันปกติหมอบอกความดันปกติร่างกายแข็งแรง เอ๊ะมันมันแปลกไหมอ่ามันแปลกมากเลยเนี่ยแบบไอ้ไออาการหน้ามืดแล้ววูบวาบวูบวาบเนี่ยคือหาหาสาเหตุโรคไม่ได้ถ้าบอกเป็นโรคหัวใจหรือโรคหลอดเลือดป่านนี้ผมผมคงเสร็จไปแล้วแหละถ้าไม่รักษาขนาดเนี้ย แม่งแบบ พูดอธิบายไม่ถูกอะไอ้โรคเนี้ยคือแบบ มันมันแปลกอะอะไรแบบเนี้ยคือมันทำให้คนไข้เกิดคำถามมากมายแล้วก็แบบคุมจิตคุมใจไม่อยู่จริงๆนะตัวผมเองก็แบบ ไม่ใช่ว่าจะผ่านมาง่ายๆนะครับผมก็คือแบบได้แต่อดทนแล้วก็แบบว่าปล่อยวางมันไปช่างมันอะไรช่างแม่งอะไรแบบเนี้ยครับผมเออ แต่เนี่ยแบบ ผมก็อยากจะมาเล่าสู่ฟังว่าอาการเนี้ยไอ้ความดันสูงไอ้ลุกแล้วหน้ามืดเหมือนจะวูบเหมือนจะเป็นลมเนี่ยอ่ะแล้วอ่ะ เหตุการณ์ก็คือแบบยังไงอยู่ดีหมดแรงไปอย่างเงี้ยเหมือนจะเป็นลมเงี้ยเชื่อไหมผมผมแบบตอนอยู่กลางแดดเฮ้ยเราจะเป็นลมแบบอยู่อยู่แอร์เย็นมากก็ไม่ได้อยู่แดดมากก็ไม่ได้ เออตอนนั้นผมก็คิดว่าเฮ้ยเราต้องไปอยู่แบบไหนวะอยู่ในถ้ำหรือว่าอยู่ยังไงอะไรแบบนี้คือความกังวลเราเราแบบ มันโรคแพนิคอะเนาะมันแสดงอาการนะแต่ด้วยความที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคแพนิคอ่าไอ้นี่น่าขำมากอ่าแต่คือแบบสิ่งที่ได้กลับมาคือแบบ ต่อสู้กับมันแล้วแบบรู้วิธีรักษาแบบโดยที่ไม่โดยไม่ได้กินยาแล้วมันก็หาได้อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรแบบเนี้ย อืมไอ้นั่นคือผลดีที่ผมได้รับแต่ แต่มันอดทนมากๆเลยอ่า แล้ว ไอ้ที่ว่าเป็นลมเนี่ย ผมไม่รู้ว่าท่านอื่นนะเป็นลมบ้างหรือเปล่านะ แต่ผมเนี่ยมันเหมือนตลอด ผมไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนจะเป็นลมเหมือนแบบยืนอยู่กลางแดดเหมือนจะอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนเหมือนจะวูบไป บางทีแบบเดินเดินไปแขนขาหมดแรงเงี้ยแบบเฮ้ย อ่ะใจสั่นตึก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 เฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วเว้ยเออผมก็แบบตายลงไปเลยถ้ามึงอยากตายอ่ะ พอสักพักนั่งอ่ะสักพักนึงห้านาทีอ้าวลุกเดินเหมือนคนปกติเฮ้ยบ้าไปแล้วอะไรเงี้ยเฮ้ยเราเป็นอะไรวะแบบ เนาะอะไรแบบเนี้ย คือผมก็เป็นอย่างนี้นะ แต่ผมยืนยันเลยว่าผมไม่เคยเป็นลมสักรอบหนึ่งเลย มันมีแต่เหมือนจะเป็นลมแล้วแล้วเหมือนจะตายเนี่ย ไอ้ตายคงไม่ใช่ละเพราะยังมานั่งคุยตรงนี้อยู่แต่ไอ้เหมือนจะเป็นลมเนี่ย นับรอบไม่ได้จริงๆครับผมวันหนึ่งเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด รอบได้หรือบางทีมากกว่านั้นด้วยซ้ำ แต่มันไม่เคยเป็นลมเลยเนี่ยอ่ะแต่ไอ้ไอ้ลุกหน้ามืดเอามีเนาะไอ้ความดันสูงมีเนาะอ่ะสองร้อยบวกของผมอ่ะท่านอื่นที่เป็นอยู่เป็นคล้ายๆผมอาการแบบเนี้ยก็ไม่ต้องกังวลครับผมผมเห็นบางท่านบอกว่าเฮ้ยต้องกินยาอะไรนะ ลดความดันอย่างนั้นอย่างนี้นะแบบเออผมถ้าหมอเขาให้กินก็กินไปครับผมแต่ในส่วนของผมผมก็ไม่รู้ว่าร่างกายผมแข็งแรงหรือว่าผมฟุกที่ผมรอดมาได้ความดันผมสูงขนาดนั้นเป็นปีๆแล้วผมแบบกลับมาเป็นความดันปกติอ่ะ ทุกวันนี้คือคือปกติร่างกายแข็งแรงคือแบบมันมหัศจรรย์จริงๆนะครับผมแบบ ผมเลยมาจับจุดว่าอ๋อเป็นเพราะแบบเฮ้ยเราปล่อยวางมันเราเราคิดว่าแบบเออ ถามจริงใครมันแบบจะหนีความตายได้บ้างอ่ะผมก็คิดแบบนั้นนะแบบเออ ช่างมันเถอะเราปล่อยวางแล้วเรามาตั้งใจแบบคุมอาหารเราเอารักษาให้มันเต็มที่สิถ้าเราทำเต็มที่แล้วเนี่ย ดูซิเราจะตายไหมแบบเอออะไรแบบเนี้ยคือผมทำใจแล้วตายก็ตายอะไรแบบเนี้ยเออก็คือแบบ ไปอ่านเจอที่ไหนก็บอกมันเป็นโรคที่ยังไม่ตายยังไม่ตายอ่ามันไม่มีใครตายเพราะโรคนี้ไม่มีใครตายเพราะตัวผมก็ยืนยันแล้วว่าเออมันไม่ตายจริงๆนะเออแต่ตอนนั้นน่ะใช่เรากลัวตายมากๆเราคิดว่าเราจะตายร้องห่มร้องไห้กันต่างๆนานา สั่งเสียกันให้หมดญาติพ่อแม่พี่น้องโอ้โหทุกคนตกใจกันไปหมดเพราะไอ้โรคเนี้ยอ่ะแต่ผมก็ยังคิดนะว่าถ้าเกิดวันนั้น หมอบอกว่าผมเป็น โรคแพนิคด้วยผมคงได้กินยาแพนิคด้วยอาการผมอาจจะดีเร็วขึ้นกว่านี้แต่นี่ผมรักษาแค่สองปีนะแต่แต่ก็ มีข้อข้อแย้งอีกนะทุกวันนี้ก็ยังเห็นคนกินยาแพนิคสี่ห้าปีเขาก็ยังไม่หายก็มีนะเออ เนี่ยเนี่ยมันมันมันเป็นข้อโต้แย้งแบบ มันแล้วแต่คนด้วยนะผมว่านะแล้วก็ หลักๆผมว่าจิตใจนะ จิตใจเราเนี่ยจิตใจเราเนี่ยจิตใจสมองความคิดเราเนี่ยเราจะคุมตัวเองและนำพาตัวเอง ก้าวไปอยู่จุดนั้นได้ยังไงว่าจุดที่มันเป็นสายกลางจุดที่มันพอดิบพอดีอะอะไรแบบเนี้ยคือแบบส่วนตรงนี้ก็บอกกันยากเนาะผมก็เข้าใจทุกคนนะแบบเหมือนตัวผมเองในเวลานั้นก็แบบ ผมก็ยังไปทำเรื่องแปลกๆอะเนาะเออแบบ ยังไงอะอาบน้ำมนต์เลี้ยงผีเอ้ยไม่ใช่อาบน้ำมนต์ แล้วก็ไล่ผีไล่อะไรก็คือมันก็ มันเราก็ทำอะด้วยความที่แบบ มันเป็นอาการของโรคเราไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่ โดยรวมผมก็เนาะพูดเล่าสู่กันฟังอาการ มีความดันสูงร่วมด้วยอ่าหน้ามืด ลุกขึ้นลุกนั่งเปลี่ยนอิริยาบถนอนๆอยู่แล้วลุกเนี่ยก็หน้ามืดอ่ะอะไรแบบนี้จะเป็นลมก็ไม่เคยเป็นเลยมีแต่เหมือนแค่เหมือนเนี่ยเนี่ยวันนี้มาเล่าผมก็ เล่าประสบการณ์จากผมสามอย่างเนี่ยเออแต่แต่ในสามอย่างเนี่ยผมก็ หายไปหมดแล้ว อ่ะอาจจะเป็นลมนะไม่ไม่มีละ แล้วก็ไอความดันในปกติมากร่างกายแข็งแรงมากอ่ะแต่ ก็ไม่รู้แข็งแรงจริงแล้วนะ <laughs> อะไรเงี้ยแล้วก็อันที่สามอ่ะเปลี่ยนอิริยาบถก็มีแบบเหมือนแบบว่าเหมือนจะเป็นเหมือนจะวูบเหมือนจะเป็นลมเหมือนหน้ามืดอ่ะทุกวันนี้ก็ยังมีนานๆครั้งหนึ่งถ้าผมกินของแสลงมากๆนะมันเหมือนแบบเป็นลมตีขึ้นเฉยๆหรือว่าไปไปกระตุ้นโรคแบบที่มันยังฝังอยู่อ่ะเพราะว่าผมสังเกตว่าโรคเนี้ยไม่น่าจะหายขาดอยู่แล้วแต่มันกลับมาใช้ชีวิตได้แค่นั้นเองเหมือนว่าเราไปกระตุ้นมันวันหนึ่งอ่ะ มันก็จะพร้อมที่จะกลับมาหาเราเพราะว่าโรคแพนิคเนี่ย หรือว่ากรดไหลย้อนเนี่ยเป็นได้ตลอดเวลาถ้าเราไปกระตุ้นหรือว่าทำให้มันกลับมาได้ สภาวะความเครียดก็ เป็นหลักๆเลยที่ทำให้โรคแพนิคกลับมาได้เพราะผมก็เคยแบบอยู่ที่แบบ นอนไม่หลับตัวสั่นมือสั่นโอ้ยเป็นแพนิคแพนิคมาอีกแล้วอะไรแบบเนี้ยผมก็รับรู้มันรู้ทันเพราะว่าอดทนกับอาการมันมาได้ขนาดนี้แล้วคือแบบสำหรับผมผมก็เฉยๆกับมันไปแล้วปล่อยมันไปแล้วอะไรแบบเนี้ยก็คือแบบ ส่วนตัวก็ไม่ได้ทานยาเนาะก็คือไม่ได้แอนตี้ว่าคนทานยาหรือไม่ทานยาเนาะก็คือแบบท่านไหนทานยาก็โอเคไปท่านไหนไม่ทานยาก็ เผื่อจะ ใช้วิธีเหมือนผมผมเชื่อว่ามีก็คือแบบเรียนรู้อยู่กับมันนะว่าไม่ใส่ใจมันไม่สนใจมันอะไรเงี้ยแต่บางทีมันมาอารมณ์แบบ มันมาดิ่งมากๆผมเข้าใจนะแบบโหจะตายให้ได้เลยแบบหน้ามืดตัวเย็นมือชาหมดแรงเหมือนจะผมผมนั่งลงตรงนั้นเลยผมนอนกองเลยบางที ไม่ถึงสามนาทีห้านาทีผมค่อยๆหายใจ คือแบบส่วนผมนั่นคือแบบค่อยๆหายใจแบบ ยังไงหายใจลึกๆแล้วค่อยๆปล่อยหายใจลึกๆเข้าไปแล้วมันค่อยๆคลายค่อยๆคลายค่อยๆคลายจากเหมือนมีอะไรมารัดมาบีบตัวเราเนี่ยมันก็ค่อยๆคลายค่อยๆคลาย แล้วค่อยๆหายไปไม่ถึงทุกวันนี้ไม่ถึงสิบนาทีนานๆทีจะเกิดครับโรคแพนิคเกี่ยวกับผมนอกจากผมทานของแสลงมากๆนานๆทีแล้ว แต่ผมยืนยันว่าไม่หายขาด เนาะผมบอกเสมอว่าน่าจะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยก็สลับวนเวียนไปเราดูแลตัวเองไปอะไรแบบเนี้ย ก็คือรวมๆก็ วันนี้ก็จะพูดแค่นี้ครับผมเพราะว่าหลักๆก็คือแบบเดี๋ยวจะนอกเรื่องไปกว่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาพูดเรื่อยๆว่าอืมเจออะไรมาบ้างอะไรมาบ้างคือแบบเห็นเพื่อนๆถามคำถามแบบแปลกๆขึ้นมาหรือว่าบางคนไม่เคยเจอหรือว่าผมเคยเจอมาตัวกับตัวผมก็จะมาเล่าสู่กันฟังอ่าครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผม